เผยชีวิตหลังแต่งงานเวียร์หลังอาจต้องพักงาน1 ปี เรียกได้ว่าแต่งงานกับสาววิกกี้พิมลยามาได้พักใหญ่แล้วสำหรับพระเอกเวียร์ ศุกลวัฒน์ล่าสุดเจ้าตัวได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงชีวิตคู่ล่าสุดกับแบร์ไตบัสว่าตอนนี้หมดแล้วซึ่งลายเสือกลายเป็นแมวไปแล้ว ที่สำคัญหนุ่มเวียร์แง้มๆไว้ด้วยว่าอาจจะขอพักงานสัก1 ปีเพราะอยากมีลูกแล้วโดยหนุ่มเวียร์เผยว่าคือตอนนี้ผมมี chapter ใหม่แล้วครับผมเป็นสามีแล้วถ้าถามถึงเรื่องมอเตอร์ไซค์ผมบอกเลยตอนนี้ผมไม่ได้ขี่แล้วแหละยาวๆไปจนกว่าจะมีลูกก็คงยาวแล้ว ตอนนี้ทุกคนอาจจะมองภาพผมไม่ออกผมบอกเลยว่าเวลาที่ภรรยาพูดผมนี่เป็นอีกคนนึงแล้วครับผมไม่ได้เป็นคนคูลๆแบบที่ทุกคนเห็นแล้วผมดูเป็นแมวมากเลยตอนนี้ แล้วก็ที่อยู่บ้านตอนนี้หน้าที่ผมนะครับคือคอยช่วยเหลือภรรยาในทุกรูปแบบสนับสนุนมีหน้าที่เป็นกระเป๋าตังค์ที่ดีแล้วก็คิดถึงอยากจะกลับไปขี่มอเตอร์ไซค์อีกครั้งแต่ไม่เป็นครับเดี๋ยวพอสักพักหนึ่งก็อาจจะได้ไปขี่มอเตอร์ไซค์ตอนนี้ก็อยากพักงานสักปีหนึ่งอยากจะอยู่กับครอบครัวอยากจะมีลูกอยากจะทำหน้าที่ที่ดีเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็น chapter ใหม่ของผม ผมไม่รู้เลยไร้ไอเดียมากเลยแต่ว่าสิ่งที่ผมจะทำคือผมจะต้องสนุกที่จะได้มีชีวิตกับครอบครัวอยากมีลูก